มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปุ้มปุ้ยเล่าความจริงอีกมุม ชีวิตของไอซ์ปรีชญาสุดรันทดไม่ต่างจากในละคร เนื่องจากการมาเป็นพิธีกรในรายการอย่างสาวปุ้มปุ้ย โดยหนึ่งในหัวข้อที่ถูกหยิบขึ้นมาพูดถึงก็คือ กรณีของนางเอกร้อยล้านไอซ์ปรีชญา ที่โพสต์ข้อความตัดพ้อชีวิตจนหลายคนเป็นห่วงนะคะ ซึ่งปุ้มปุ้ยพันธิพาได้มีฐานะเป็นทั้งเพื่อนแล้วก็ทั้งคนสนิทของไอซ์ได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าไอซ์เองจริงๆเขาก็เหมือนนางเอกละครไทย ฟิลแม่ปลาบู่ทอง เขามีภาระครอบครัวหลายๆอย่างเลยค่ะ รวมไปถึงก่อนหน้านี้มีอุบัติเหตุจนต้องไปศัลยกรรม เรื่องยาไซยาไนด์แม่ป่วยมะเร็ง พ่อผ่าตัดหัวใจ เจ้าตัวโดนหามเข้าห้อง ไอ ซี ยู เคยทัก ดี เอ็ม ไปหาเขาเหมือนกัน ซึ่งเขาก็มีระหองระแหงกับแฟนของเขา เราก็ถามนะ ถามว่าเขาเป็นยังไงบ้าง คือเขาต้องการความรักความอบอุ่น ต้องการกำลังใจ ก็อยากให้ไอซ์มีความสุขได้ด้วยตัวเองค่ะ ปุ้มปุ้ยเล่าความจริงอีกมุมหนึ่ง ชีวิตของไอซ์ปรีชญาสุดรันทด ไม่ต่างจากในละคร ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ